สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับ ช่องฮักอีสานนะ Channel ครับมื้อนี้ออกมาหายามกุ้งครับหน้าเราใส่ไว้ครับ เนี่ย แต่งานมาก็มาหาอยู่หากินนี่แหละครับ นี่ มากับหลานชายครับ
สวัสดีครับ
นี่หลานชาย จังได้ก็ถ้าเขามารับชมแล้วก็ ฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจแน่นะครับเด้อเอาจะร้านเอาตรงนี้ก่อนนี่
ได้
เอา
นี่
เดี๋ยวจังเดี๋ยวบงลึกๆเดี๋ยวลุงอยู่พยายามเบิ่งดีมีบ่ บงไหน
บ่มีหมอนี่บางคนมี
ไปตัน นั่นๆที่ปูเสียบไว้ไม้ไว้นั่น
ไม่อยากหนูอย่างนี้
หลังแรกดูดิหมานบ่
ที่ล่มหมด
ระวังมือระวังมือ ยามแล้วก็ใส่ต่อเลยเด้อครับเด้อเพราะมันเป็นอันนี้ เขาบ่ ฮะนี่บ่
มีสองตัว
เอาเปิดใส่
มีสองตัว
เอา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปกัน
มา เดี๋ยวจะให้อันนี้ให้หลานยามมังกรครับเดี๋ยวผมจะยามเองครับมาที่นี่ ขอลง เอานั่นใส่ไปคือเก่าน่ะเหยื่อ โอเค ถิ่มลงไป ใส่ไปคือเก่าครับ แหม
คือไหนสม
มาเอาวันนี้
คือไหนเห็น
นี่เด้อครับสานี่เด้อ เดี๋ยวผมจะยามครับวันที่นี้ สวัสดีครับ ยามกุ้งน้ำกันนะครับเด้อ ได้ตากล้องครับหลานชายครับ ระวังมือนะมาได้บ่
ได้ ฮิวฮิว ชิวชิว เขาบ่ลุง
บ่เขา
มันตัวก็บอกให้เขา
ตายดิ
ปานบ่
ตัวน้อยนึง หมู่บ้านปูใส่โอ้เขาอยู่เขาอยู่ไม่บ่ไร
แต่ของหนูเขาบ่หลายเหมือนกัน เนี่ยหลายๆบ่นะ
เป็นละลายไหม
มองงั้นไม่ปักมองหนูก็เล่นน้ำมันน่ะ มือนั้นมั้ง เอากบได้หมองนี้แหละหนู
บ่
ตีเบ็ดไปตีเบ็ดมามันกัดตุ๊บ
อ่ะฮะถามมา
เขาบ่แล้วนี่เป็นตะคืออยู่เด้ มันนั้นมาเบิ่งหลังนี่เห็นเขาลายอยู่เด้ลุงเมื่อวานน่ะ อยากคนแม่ส่องไฟกลางคืนดิ โอ้ปูมันดักเหงาไปถึงผุนนั่นตัวนี่ เขาบ่ลุง
บัว
บ่เหลือ
เขาอยู่สองสามตัว ตายที่ มีกินเนี่ยโอ้
เนี่ยกินมันแห้งโพด
ยังเรือละลายหมดเหรอใหญ่ใส่ตัวอยู่ ไป
เดินได้
ตาย
อุ้ยกุ้งตาแห่งดีตัวลุง เอาไปใส่เบ็ดเนาะ น้ำลึกโพดใส่กับน้ำลึกโพด
ป่าตายหมด
ใส่กับน้ำลึกโพดโหนะ ปูมันใส่น้ำลึกโพดนะนี่ เยอะหลายๆบ่นั่น หมด
หมด ไอ้สต็อปไปนะตรงกลาง มันกัดกันครับ แมงอีโปก็แมงยังบ่นี่ นี่ครับมาเบื้องหลังนี่ครับเนี่ย นี่ หลังนี่โอเคอยู่ครับได้หลายอยู่คน เห็นไหมครับกุ้ง นะ
ลุงมีกี่คลิปไปยังลุงเคยถ่ายหลายแท้
ใช้ไปไง ว่ามีเวลาเนาะ
อันนี้ไปแล้วแม่นบ่
เออ
หลายบ่นี่
หลายตัวอยู่ดินี่ ได้อยู่ตัวเหยื่อหมดวะ
มีป่าบ่ มีป่าอยู่บ่
ไม่ใช่เฮาใส่ไปอยู่เหยื่อหมดเออ อันนี้หมดเอาขึ้นไปหมด มันบ่เข้าหรอกเหยื่อหมด
เดี๋ยวลองเอาไผ่เขียวมาเบิ่งกันนะ
ไป ไปย่างขึ้นไปบนที่เฮาโอ้
เกือบกับบ่ใส่
ก็ยังว่าอยู่
เกือบกับบ่ใส่กันสองคนแม่ง
เกือบก็บ่ได้ใส่
เดินลุยน้ำเมื่อกี้โอ้ ใส่ลุงลงไป
นี่ลูกเอาขึ้นมาเลย
ลุงมันเป็น
ขาด
ลุงมันเป็นหยังนี่ลุง ลุงเอาของก่อน
ไปลงไปเอา
ขาดได้ไหมวะ
ลงไปเอาเร็วลงไปเอาเร็ว ค่อยๆจับ เอาขึ้นมาเลย เอาปะ เอาเลยหนูยามเลย มีไหม
นี่
หลายปะ
เฮ้ยอันนี้เนี่ยบ่หมด
เอาบ่หมดก็เอาขึ้นมาเลยมันนั่นแล้ว เทใส่ นี่ แล้วให้ร้านไส้ยามครับ พ่อได้ขัวกินกับตำหุ่งนี่แหละครับ เอาบ่ไปยังเอาเหยื่อขึ้นมาเลย เอาใส่ไปไม่ต้องเอาลง นี่ทิ้งไว้นี่แหละได้ให้ปูมานั่น พอนี่เอา โอ้ย ตัวใหญ่อยู่ตัวนั้นบ่คอยเขาครับ นี่ ตัวใหญ่อยู่
ปีที่แล้วเขาดีนี่
นี่ครับ ยังไง
ไหนอยู่
ฮะ ขอหลายอยู่วะติมาโอ้ร้านไส้คือยามมันแต่ว่า เอา ขึ้นมาขึ้นมาก่อน จับไปดิ เอา ผ่านเลยครับนี่ หากินเก่ง ตกปลาจังซี่สิดเบ็ดจังซี่ได้การด้วยกันครับ
ขึ้นเลยไม่มีเหงื่อ
ปิดฟ้าไป ไปแล้วครับ ยามเสร็จเรียบร้อยครับนี่ พานบีมครับหลาน นี่ อาจจะพาไปเบิ้ง ผลงานครับเมื่อนี้ จังได้แหละเขามารับชมแล้วก็ฝากกด ติดตามเป็นกำลังใจ ให้ผมกับหลานนำเลยเด้อครับเด้อ นี่เสาร์อาทิตย์หยุดเรียน ก็เลยออกมาครับ พอดี หน้าปู เพิ่นใส่ที่ดักกุ้งไว้นะครับ เอาเกลือมาให้ลุงน้ำ เอาเนาะก็เลยได้มาได้ยามกันครับ ก็บ่ได้หลายแล้วครับกับพ่อได้ พอกินอิ่มมาแล้วครับ แต่กินหลายคนก็คือสิบ่อิ่มอะครับ <laughs> นี่ครับ พานบีมเอาเบิ่งผลงานเจ้าหลานเฮา นี่ครับ
เจ้า
เหยื่อหมดครับนี่ครับ
เต้าน้อย
เอาเปิด ฝาออก กับเต้าหน่อยเขาครับ ไปลงไป นี่ ให้เบิ้งเต่าเล็กเต่าน้อย ให้เบิ้งก็ซื้อได้ครับเด้อเบิ้งเราก็จะปล่อยครับ ปล่อยลงน้ำมือเก่า เอาจะร้านเปิด
เหี้ยหมดละ
ก็จะให้ร้านเปิดครับนี่ พานบีมเปิดเทกไอ้นี่เฮ้านี่พื้นนี่
เสร็จแล้ว
ตายบ่ตายบ่
ตายแล้ว ตาย
ฮะ ตายบ่ โอ
ได้ปั๊ม้หัวใจก่อน
นั่นตัวนึงมันออกมานะ นี่ครับตายย่อยครับเอาหน่อยครับ โอ้ย
แม่ได้ตรงให้ปูปั๊มหัวใจ
เอ้ยตายเลย ตายแล้วครับ
เอาไปปู
ว่าจะปล่อยไปได้ปล่อยแล้วครับผลงานครับ นี่ จังไดก็ฝากคลิปต่อไปนะนะครับเด้อ พอการคลิปหน้าด้วยครับเนี่ยผมกับร้านกันนี่นะครับเอ้าสวัสดีครับ